นี่มองใคร
อะไรนะ
หืม โอ้เข้าใจแล้วคิดว่าเขาเน่ะเป็นดาราสินะไม่ใช่ฉันนายน่ะมองอาบีใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
แม่คะ นั่นปิตานี่คะ
อ๋อ คนนี้สินะที่ชื่อปีตาน่ะเข้ามาก่อนค่ะเข้ามาเลยค่ะ อ๋อ เชอรีน ระวังแม่นี่ไว้นะ หน้าตาสวยใช่เล่นเลย
หนึ่ง
หนึ่งสอง
คนที่เปิดจะไปได้ชอบกับลุงอาวินนะครับ ลุงอาวินจะเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลลูตราแล้วในอีกไม่นาน ผมรู้ว่าริชาร์ดก็เล่นเก่งเหมือนกันแต่ลุงอาวินนี่ ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าฝีมือยังไง โอเคโชคดีนะลุงริชาร์ดเออหมายถึงลุงอาวินกับริชาร์ดนะเอาเลย โชคดี อาบีไม่ต้องห่วงหรอกลุงนี่เคยเป็นนักกีฬาโรงเรียนมาก่อนตอนป สอง เดี๋ยวก่อนครับอาบีเดี๋ยวก่อน บอลเนี่ยมันแข็งมากทีเดียวมาทำให้สาวๆเจ็บได้นะเราควรจะเล่นกับบอลที่อ่อนกว่านี้
อุ้ยตายแล้วเขากลัวนะ
กลัว
ริชาร์ดคะคุณพูดได้ดีมากเลยล่ะค่ะ ผู้หญิงน่ะควรจะเล่นกับบอลแข็งๆเหมือนกันนะคะแต่เพราะว่าคุณเสนอเรื่องนี้ออกมาคุณต้องได้รับรางวัลให้เกียรติหญิงหลังแข่งฉันจะเลี้ยงคุณเองค่ะดีไหมคะ
ว้าว
นี่สาวเร็วเอาซอฟบอลมาโอเคครับ มาแล้วครับเอาไป อ้าย เอ้ยปีตาระวัง อาจจะทำให้มือเธอเจ็บได้นะ ซอฟบอลน่ะ
ก็นะ เราเล่นกับบอลแข็งๆได้เหมือนกันอย่าลืมสิ
ปีตา ช่างก็เถอะเรามาเล่นกันดีกว่ามา
โอเคค่ะโชคดีนะคะยู
ฮู เอามาเลย
ส่งเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ลุงอวินอยู่ไหน
เขาหนีไปแล้วเหรอมั้งเนาะ
อ๋อตายแล้วเขาวิ่งหนีหางจุกก้นไปเลยนะ
เราอับอายนะเนี่ย คุณนายลูตราเรียกผมมาทำไมเหรอ
นี่ฟังนะเราน่ะจะต้องเป็นญาติกันแล้วในอีกไม่นานเนี่ยใช่ไหมล่ะ ฉันอยากให้ความสัมพันธ์ของเรานะมันแข็งแกร่ง
เออแล้วจะต้องทำยังไงเหรอครับ
นะเธอจะต้องยอมเสียเวลานะเออเออคือ ฉันต้องการความช่วยเหลือของเธอ เออนี่ฟังนะกฤติกาจะเป็นลูกสะใภ้ของเธอแล้วนะอย่าลืมไปสิการตัดสินใจของเธอน่ะจะบอกได้ว่าเธอน่ะแคร์กฤติกาแค่ไหน
เออเดี๋ยวผมมา
อ่ะฟังฟังฟังก่อน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เข้าไปก่อนที่จะพูดจบซะอีก คิดอะไรของเขาอยู่ในงานนี้เนี่ย
มีอะไรเหรออักเช
ตอนฉันตีลูกน่ะ เธอห้ามรับลูกของฉัน
อักเชไม่ไม่โกงสิฉันโกงไม่ได้นะ
กฤติกา เธอลืมแล้วเหรออีกไม่นานเนี่ยเราจะแต่งงานกันแล้ว ฉันเป็นคู่หมั้นเธอนะ และมันเป็นหน้าที่ของเธอที่ต้องสนับสนุนฉันสิจริงหรือเปล่าเล่า
เออกฤติกา มานี่หน่อยสิมีเรื่องด่วนเนอะมานี่เร็ว มานี่ ขอตัวสักครู่นะคะ เอ่อ ฟังนะฟังฉันดีๆเราต้องคุมลูกให้ดีโอเคนะเราจะแพ้งานนี้ไม่ได้เลยเข้าใจไหม <laughs> เออไปกันเลยนะ
เอาเลยลิชาร์ปเอาเลย
นี่คุณนารุตาคะอย่าประมาทไปนะ
เอาเลย
ลงมือเลย
แหมชิสตี้คอยดูกันแล้วกันนะว่าฉันน่ะเล่นได้ดีแค่ไหน
เยี่ยมมากเลยค่ะเอาเลยสาวๆเตรียมตัวนะ
กรุตราพร้อมหรือยังคะ เอาเลย สุดยอด
ยอด
พลังหญิง
เฮ้ย นี่ลุง ผมรู้นะว่าลุงตั้งใจ ผมเห็นนะ
คารานลุงทำให้คุณยายแกผิดหวังไม่ได้เราจะต้องแกล้งแพ้เพื่อให้ญาติญาติพอใจไม่งั้นเราแย่แน่เลย
โอเค
ฮ่าฮ่า สี่แต้มแล้วยังไงเขาก็คือซาเมียคนที่ชื่อซาเมียมักจะเก่ง นั่นไงเขาตีได้สี่อีกแล้วนี่คุณอยากจะพูดอะไรไหม
เอาเลยซาเมียต้องการหกแต้ม นี่ลุง พวกผู้หญิงแพ้แน่นอน ไม่มีใครเอาชนะพวกเราได้แน่ เข้าใจไหม
ใช่
พวกนั้นได้สิบสี่แต้มแล้ว <laughs> ว้าวหลังจากจบรอบแรกแต้มผู้ชายก็เป็นสิบสี่ฝ่ายหญิงน่าจะแย่แล้วนะ สนุกมากเลยผู้นายวางแผนได้ดีมากขอเสียงฝ่ายชายหน่อยมา
พวกผู้หญิงนะไม่ยอมแพ้หรอกนะพวกผู้หญิงน่ะจะสู้สุดใจรอบถัดไปนะเป็นหน้าที่ของชิสตี้ ออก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 แล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกออก ออกออกออกเย้
ตายแล้ว
ไม่ได้แต้ม
เฮ้หยุดก่อนไม่ได้เลย ฉันต้องได้แต้มเราไม่เชื่อที่พวกเธอพูดหรอกนะฉันได้แต้มเราได้แต้ม
ไม่ได้สิ
ได้แต้มสิได้
เราจะรอดได้ยังไงนะ ถ้าคารายลงมาตีลูกแบบนี้เราต้องแพ้แน่ๆเลยเฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ใช่ใช่กำลังมาฮัลโหล
เออ เออ เออโซเฟียว่าไง
เออใช่ฉันเองนั่นใครน่ะ
เออฉันชิสตี้น้องสาวของปีตายังไงล่ะ
นี่เธอโทรมาหาฉันทำไมต้องการอะไรจากฉันพี่สาวเธอปิดตาน่ะแย่งคารายไปจากฉันแม่นั่นน่ะทำร้ายจิตใจฉันโทรมาหาฉันทำไมเนี่ยฉันไม่อยากจะคุยกับเธอเข้าใจไหมฉันไม่อยากคุยด้วยบาย
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตัดสายสิฉันมีข่าวดีจะบอกเธอนะอย่าเพิ่งตัดสายนะคือฉันจะมาบอกข่าวดีนะ ฉันจะบอกข่าวดีถ้าเธอน่ะช่วยอะไรฉันหน่อยเข้าใจไหมล่ะฮะ
ว่ามาสิ
ฉันจะบอกข่าวดีกับเธอแน่นอนโซเฟียแต่สัญญากับฉันมาก่อนว่าเธอน่ะจะช่วยฉัน
โอเคสัญญาก็ได้มีข่าวดีอะไรเหรอ
ฉันรู้วันก่อนเธอเศร้ามากแล้วเธอก็ร้องไห้ด้วยและจำได้ไหมวันที่เธอบอกกริติกากับฉันว่าคารานกับปีตาน่ะกำลังคบกันอยู่อ่ะเธอยังจำได้อยู่หรือเปล่าอ่ะเรื่องนั้นน่ะเธอเข้าใจผิดนะสองคนนั้นไม่ได้คบกัน
ไม่เอาหน่าชิสตี้ฉันเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันในห้อง ในห้องน้ำเลยนะไม่ใช่ห้องธรรมดา
ไม่มันเป็นความชอบชั่วครู่เท่านั้นเองไม่มีอะไรระหว่างสองคนนั้นน่ะสองคนนั้นไม่รักกันหรอกนะฉันพูดความจริงนะเชื่อฉันสิฉันไม่ได้โม้นะเรื่องจริงทั้งนั้นเลย
เธอพูดจริงเหรอชิสตี้
แน่นอนสิจริง
โอ้พระเจ้าชิสตี้ฉันมีความสุขมากเลยบอกฉันมาสิ เธอจะให้ฉันช่วยอะไรเหรอ
โอเค งั้นฟังฉันให้ดีนะ
โอ้พระเจ้าให้ตายเถอะฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไง
ไม่เอาหน้าโซเฟียเธอสัญญากับฉันแล้วนะจำได้ไหมเธอทำให้พวกฉันชนะไม่ได้หรือไงอ่ะขอละมาช่วยกันหน่อยนะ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 
โอเคเออฉันช่วยก็ได้
โอเคบายขอบคุณมากเลยนะ อืม yes
ใจเย็นก่อนมันต้องไวๆไป
ทำไมล่ะ <laughs> ตอนพวกเธอชนะน่ะพวกเธอยังกระโดดกันขนาดนั้นเลยพอทีมฉันชนะฉันจะดีใจบ้างไม่ได้หรือยังไงกันน่ะฮะอาบี
โอเคอยากทำอะไรก็ทำฉันคิดว่าเราควรหยุดทะเลาะกันก่อนนะโอเคไหม
อักเช เอาเลย เร็วเข้าอักเชเร็วเข้าสู้เขา นี่พวกเรา บอกหน่อยว่าพวกนายโดนเล่นงานขนาดนี้ได้ยังไงเพราะพวกสาวๆหรือไง บอกมาสิฉันน่ะจะได้เข้าใจว่ามีอะไรกันแน่
จากสองทีมนี่มีทีมหนึ่งมีนักคริกเก็ตอาชีพนะเป็นดาราคริกเก็ตเป็นดาวของวงการเลยละ เร็วเข้าคารอน
เร็วเข้าเราชนะแน่
พระเจ้าทุกคนแพ้กันหมดเลยเหรอเนี่ยคาราน
เขาจะลงเล่นเหรอคารานจะลงเล่นเหรอ
โอเคเร็วเข้าสาวๆเร็วเลยเอาเลยเอาเลยเร็ว
เลย
เข้าตำแหน่งได้จ้ะเชิญเลย
โชคดีนะ
ไปกันเถอะเราจะตัดเขาออกจากเกมด้วย
อะไรกัน
โอ้ เยี่ยมมากเคยเห็นใครตีได้แรงขนาดนั้นไหมล่ะฮะ อืม
หกแต้ม
ตีแรงขนาดนั้นเนี่ยตีล้ำเส้นเลยเจ๋งมาก
นี่มันไม่แฟร์เลยนะ เขาช่วยทีมของเขาชนะได้ก็จริงนะแต่ว่ามันผิดมากเลย
ชิซี่เชอรีนมานี่ได้เวลาพักแล้ว ฟังนะ
โอเค
เราจะให้เขาชนะเราแบบนี้ไม่ได้เขาตีลูกขนาดนั้นมันไม่ยุติธรรมเลยเราแพ้แน่ๆเธอมีแผนอะไรบ้างหรือเปล่าบอกมาหน่อยสิเราจะได้รับมือน่ะ
ฉันไม่สนว่าเรากำลังจะแพ้นะฉันวางแผนเอาไว้แล้วและฉันก็มั่นใจมากด้วย
โอเคเยี่ยมเลยฉันเชื่อใจเธอนะ
โอเค ปิตาเตรียมรับลูกของคารานได้เลย
โอ้ดูที่กระดานแต้มสิ คาราทำให้ผู้ผู้ชายชนะแน่นอนเลย น่าสนใจนะริชาร์ดกำลังเป็นฝ่ายตี และปีตาจะเป็นคนโยนลูกให้ด้วยดูซิว่าจะเป็นยังไง ผมทำได้ทุกอย่างเพื่อรอยยิ้มของคุณ ต่อให้ผมต้องแพ้ผมก็ไม่สน อ๋อ
เย้สุดยอดไปเลยสาวๆสาวๆเก่งมาก
ดีมากดีมากชนะแล้ว
เยี่ยมไปเลย สาวๆเก่งจริงๆสุดยอดไปเลย
เราชนะ
เก่งมากเลยจ้าเก่งมาก
ยอดเลย
คิดว่าผู้หญิงจะชนะไหม
นี่เธอสนใจอะไรกันแน่น่ะ ใครก็ตามที่ชนะก็เป็นผลดีทั้งนั้นนั่นแหละ
ก็ถ้าเธอมีปัญหาเราเลิกพนันก็ได้ยกเลิกการพนันเอาไหมเล่าเอาหรือเปล่า
ไม่ อ่ะวิ่งเลยจ้าวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง
โอ้เยี่ยมมากคาราน
หกแต้ม
หกแต้ม
เร็ว
แบบนี้ยังไงดูเขา
ไม่
แย่จัง
สิคะ
ไม่ไม่ไม่นะ
เลยน่ะ
ดูเขาสิ
นั่นไม่ใช่หกแต้มจ้ะโทษทีนะ
หกแต้ม
คุณคะมันไม่ใช่หกแต้มเชื่อฉันสิคะ
ได้หกแต้มดูสิดู
เออย่ามันหกแต้มหรือเปล่าล่ะ
ฮะเออเออเออ
ช่วยบอกทีสิคะช่วยบอกที
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันจะพิสูจน์ให้เองนะ
งั้นเหรอยังไงล่ะ
แมนี่สลิวอัดคลิปเอาไว้สลิวเอามา ฮาริช รู้กันแน่
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
ย
เออคารานรับสายสิโซเฟียโทรหาฉันเหมือนกันนะฉันรับไม่ได้เพราะว่าเราเล่นคริกเก็ตกันอยู่อ่ะคุณรับสายสิถามว่ามีอะไรโซเฟียน่ะโทรมาทำไมกันนะถามเธอเลยสิ
ขัดจังหวะ
สวัสดีโซเฟีย
ไงคารานอยู่ที่ไหนเหรอทำอะไรอยู่น่ะ
เราเล่นคริกเก็ตกันอยู่
นี่ฟังฉันให้ดีนะวันนี้ฉันมีความสุขที่สุดเลยวันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขมากๆฉันก็เลยโทรมาหาเธอคนแรกยังไงล่ะฉันน่ะมีข่าวดีที่อยากจะบอกเธอนะ
ข่าวดีอะไร
ฉันท้องนะจ๊ะฟังนะเธอกับฉันกำลังจะมีลูกด้วยกันไง
เฮ้ย
อือหือ หา
เอ่อ
อ๋อ ลูกจะได้เป็นสัญลักษณ์ของความรักระหว่างเรา
อะไรนะ
ฉันต้องหูฝาดไปแน่ๆเลย โอ้พระเจ้า แม่ได้ยินอะไรนะคาราน ลูกจะได้เป็นพ่อคนแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยงั้นเหรอ
อันนี้แม่คือ
แม่จะไปเข้าสังคมได้ยังไง พระเจ้าลูกทำแบบ
เออคือ
แม่ครับ
นี้กับแม่ได้ยังไงนะฮะใจเย็นนะราคี
เออใจเย็นก่อนนะครับแม่
ไหนแกบอกว่าแกกับโซเฟียไม่ได้มีอะไรกันยังไง
คือคุณย่าคือผมเนอะ
คุณย่าผม
คาราน บอกแม่มาสิ โซเฟียน่ะเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่นอนกับลูกน่ะ หรือว่าแกนอนกับคนอื่นเขาไปทั่วเนี่ย
แม่ไม่นะไม่คือ
แม่ไม่อยากจะคิดเลยว่าลูกจะทำตัวแบบนี้ได้ลงคอน่ะ
โอ้แม่ นี่คุณย่า
นี่เดี๋ยวก่อนฟังก่อนนะ
เออ
นี่มันเรื่องภายในครอบครัว เอาไว้คุยทีหลังกันดีกว่านะ เราน่ะมาแข่งกันให้จบดีกว่า
อืมใช่เลยค่ะใช่เลย
ใช่ใช่ใช่
มีอะไรไปเล่นเกมก่อนนะไม่ต้องห่วง เอาสิ ไม่ต้องห่วงแล้วนะ
ไปไปแยกย้ายแยกย้าย
มาปิตาเอาเลย
ลองคิดดูสิ เธอกับฉันน่ะกำลังจะมีลูกด้วยกันแล้วนะ
เฮ้ย
ออก
เราชนะ
โอ้เราชนะผู้หญิงชนะ
ผู้หญิงชนะแล้วผู้หญิงชนะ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 ว้าว
ผู้หญิงชนะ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  ผู้หญิงชนะ
โอ้นี่ฟังนะไม่มีใครหยุดสาวๆได้หรอกนะไม่มีทาง
ใช่แล้วใช่ นี่นี่แต่ผู้หญิงเท่านั้นแหละที่ชนะได้นะจ๊ะ
โอ้ใช่เลย
มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่จะเอาชนะพวกผู้ชายได้นะใช่เลยใช่เลย
ใช่เลยใช่เลย
ทำไมถึงรู้สึกว่าฝ่ายชายกำลังจะแพ้เนี่ย
ทีมผู้ชายน่ะจะต้องแพ้อย่างแน่นอน เพราะว่าผู้หญิงน่ะจะชนะ
งั้นก็เตรียมตัวเลย เพราะตอนนี้เราจะสลับรอบกันแล้วถึงตาของผู้หญิงตีลูกคิดว่าจะตีได้เนี่ยไม่มีทางหรอกไม่มีทาง
เอานี่อาบี รู้หรือเปล่าว่าผู้หญิงน่ะเก่งในทุกเรื่องนะจ๊ะ คอยจับตาดูก็แล้วกัน
สาวๆอาจเก่งทุกเรื่องแต่ว่านี่คริกเก็ต คนดูเยอะขนาดนี้มันอาจความกดดันและผู้หญิงก็จะประหม่าจะเชียร์ยังไงก็แล้วแต่นะ
อืม
แต่ฉันไม่คิดว่าผู้หญิงเนี่ยจะตีลูกได้หรอก ไม่มีทางเลยไม่เชื่อไม่ได้คะแนนด้วยไม่มีทางเลยแพ้แง่แง่
ฉันขอฟันธงเลยนะว่าพวกผู้หญิงน่ะชนะอย่างแน่นอน หืม <laughs> ไงจ๊ะคาราน
นี่โซเฟีย เธอพูดอะไรไร้สาระทางโทรศัพท์นะ ทำแบบนั้นทำไมเธอรู้ดีว่าเธอไม่มีทางมีลูกกับฉันได้เพราะว่าเราสองคนไม่เคยมีอะไรกันเลยบอกมา
อ๋อฉันขอโทษนะคารานรักดอกจึงหยอกเล่นนะคารานเข้าใจหรือเปล่าฉันแค่หยอกเล่น
ไร้สาระน่า เธอจะเล่นมุกวัน April Fool Day ในเดือนกันยายนได้ยังไงบอกความจริงมาทำไมเธอทำแบบนี้ใครสั่งเธอ
ฉันขอโทษนะมันไม่ใช่แผนของฉันเลยนะชิสตี้โทรมาบอกฉันเธอต้องการให้ฉันช่วยพี่สาวของเธอปีตาน่ะต้องการให้ฉันช่วยนะสิพี่สาวเธอน่ะไปท้าเธอเล่นคริกเก็ตฉันก็เลยต้องโกหกเพื่อทำให้ปีตาชนะน่ะฉันฉันรู้ฉันผิดฉันเสียใจนะคารานฉันขอโทษจริงๆเออฮัลโหลคาราน
ปีตาทำอะไรขนาดนี้เลยเหรอ ใช้มุกสกรปรกเพื่อให้ตัวเองชนะงั้นเหรอ ได้เลยปีตา เพราะว่าฉันจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะสั่งสอนปีตาเหมือนกัน คอยดูแล้วกันนะ เธอได้เจอดีแน่
มีอะไร
คือฉัน มีเรื่องที่จะคุยกับเธอหน่อย
เธอมีอะไรจะคุยก็บอกมาสิ
เออคือผ้าของเธอขาดก็เพราะว่าฉัน ฉันน่ะขอโทษนะฉันน่ะ ไม่มีมารยาทเลยและฉันก็หยาบคายมากฉันทำอะไรผิดหลายอย่างเลยนะแต่ฉันไม่เคยจะขอโทษเธอเลย ฉันขอโทษนะ
ก็ดีทำช้าดีกว่าไม่ทำอย่างน้อยก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนผิดก็ถือว่าดีแล้วล่ะ
หืม ฉันทำไม่ดีกับเธอมาโดยตลอดและฉันน่ะ เสียใจมากจริงๆนะ ฉันอยากจะขอโทษเธออย่างจริงใจ ฉันขอโทษนะแล้วรู้ไหม เธอน่ะเป็นคนที่ทำให้ฉันรู้ตัวว่าฉันน่ะไม่ใช่คนที่ดี เธอนั่นแหละปีตา
ที่จริง มันไม่ใช่แบบนั้นนะเธออาจจะมีหยาบคายบ้างแต่ว่ามันก็
นี่ปีตา ว่ากันตรงๆ ไม่มีใครทำแบบที่เธอทำได้หรอกนะเธอน่ะไม่รู้ว่าตัวเองดีแค่ไหน เธอต้องมองผ่านตาฉัน แล้วเธอจะรู้เองตอนที่ฉันเห็นเธอเล่นคริกเก็ตวันนี้ ฉันไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่าฉัน รู้สึกอะไรขึ้นมาฉันเห็นริชับมองเธอ เขาคงอยากจะพูดอะไรกับเธอ ฉันเลยมีอะไรอยากจะมา บอกกับเธอก่อนที่ริชับจะพูด ฉันเริ่มรอเธอตอนเธอกลับบ้านไปแล้วฉันรู้สึกไม่สบายใจ